พยากรณ์ดวงส่งท้ายปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนธันวาคม กับดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีจอ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์กรเปิดชะตา ที่จะมาเปิดดวง เปิดชะตา เจาะลึกดวงประจำเดือน ให้ได้ฟังกันเป็นประจำทุกเดือนที่ช่องแห่งนี้ครับ และคลิปนี้ก็มาถึงคลิปส่งท้ายปีในเดือนธันวาคม เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้ว ถัดไปอีกเดือน เราก็เข้าสู่ศักราชใหม่กันแล้ว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นปีที่ท้าทายกับทุกดวงชะตาอีกปีหนึ่งทีเดียวครับ ให้เตรียมตัวเตรียมพร้อมกันให้ดีนะครับ แต่ก่อนจะไปว่ากันถึงปีหน้า เรามาดูดวงช่วงสุดท้ายของปีกันก่อน ว่าเดือนนี้ดวงจะเป็นอย่างไร ใครที่จะเป็นผู้โชคดี ที่จะดวงเฮง ดวงปังส่งท้ายปีกันบ้าง ไปฟังรายละเอียดดวงต่อจากนี้กันเลยครับ ในเดือนธันวาคม ดวงชะตาอยู่ในระดับที่ดีถึงดีมากทีเดียวครับ เป็นเดือนที่คุณจะมีโชคหลายด้าน อีกทั้งยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลายอย่าง ทั้งข่าวดีที่รอคอย สิ่งที่หวังไว้จะกลายเป็นจริง แถมตบท้ายด้วยลาภลอย เสี่ยงโชคในช่วงสิ้นปี ที่ดวงมีโอกาสได้โชคใหญ่ ส่งท้ายปีกันอย่างไม่ทันตั้งตัว จึงเรียกว่าในเดือนส่งท้ายปีนี้ ดวงเฮง ดวงปังไม่มีใครเกินครับ ถือเป็นดวงที่ดีและโดดเด่นไม่แพ้ใครเลยทีเดียวในช่วงนี้ครับ บวกกับเรื่องร้ายๆต่างๆ ได้ผ่านพ้นไปแล้ว เพราะคุณได้เจอเรื่องแย่ๆ หนักๆ มาพอสมควรแล้ว หากรอดมาได้ถึงวันนี้ ก็พูดได้เต็มปากว่าดวงพ้นเคราะห์กันสักทีครับ ต่อไปจากนี้เรื่องดีๆจะเข้ามาแทนที่ มีสิ่งดีๆ มีอะไรใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต ให้รู้สึกตื่นเต้น มีพลัง มีความหวัง กลับมาโฟกัสที่เป้าหมายชีวิตกันอีกครั้ง หลังจากที่หลายคนอาจจะเป๋ไปเป๋มา สิ้นหวัง หมดกำลังใจจะไปต่อ หาแรงจูงใจไม่เจอ จากนี้ก็จะกลับมาเข้าร่องเข้ารอยกันอีกครั้ง มีพลังที่จะสามารถทำตามในสิ่งที่ตั้งเป้าไว้ได้สำเร็จ สิ้นปีนี้ก็หาเวลาไปรดน้ำมนต์กันบ้างนะครับ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย สิ่งไม่ดีให้ออกไปจากชีวิต หมดเคราะห์หมดโศก ปีหน้าฟ้าใหม่จะได้เจริญรุ่งเรืองครับ นอกจากนี้ดวงชะตาที่เรียกว่าโดดเด่นที่สุด จะมีอยู่ด้วยกันสองเรื่องครับ ที่มีความเกี่ยวพันกัน ถ้าดีก็จะพากันดีตามไปด้วย แต่ถ้าแย่ก็จะกอดคอกันแย่ไปพร้อมๆกัน แต่บังเอิญช่วงนี้ดีเด่น จึงพากันดีไปหมด ไม่ว่าจะทำอะไร นั่นก็คือดวงการเงินกับด้านการงานครับ ที่ช่วงนี้ดีเด่นมากๆ ไม่แพ้ดวงโชคลาภทีเดียว แต่มั่นคงแน่นอนกว่าเยอะครับ ซึ่งดวงการเงินในเดือนส่งท้ายปี จะเป็นช่วงที่เงินทองจะไหลมาเทมามากขึ้น มาจากหลายช่องทาง ทั้งที่ได้ไปลงทุนลงแรงไว้ และจากช่องทางที่ไม่คิดไม่ฝันมาก่อน เรียกว่ามีรายรับเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด รายได้พุ่งมากกว่าปกติ โดยเฉพาะคนที่ทำการค้านะครับ ทำธุรกิจกับที่ไกลๆ ต่างจังหวัด ต่างประเทศ จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแบบเกินความคาดหมาย อาจจะเป็นยอดสั่งซื้อล็อตใหญ่ หรือมีคนมาขอร่วมหุ้นด้วย หอบเงินก้อนโตมาให้ อะไรแบบนี้ครับ มันมีโอกาสจะเป็นไปได้ แต่ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหน ทำงานอะไร เดือนนี้ให้เตรียมตัวรับเงิน รับทรัพย์กันรัวๆได้เลยครับ ยังไงแล้วก็ได้มากกว่าปกติแน่นอนครับ ทั้งจากรายได้หลักประจำ และจากส่วนเสริมอื่นๆ อย่างเช่นเงินก้อนจากโบนัสพิเศษสำหรับคนทำงานประจำนะครับ ที่มีโอกาสจะได้ตามที่หวัง แต่จะมากจะน้อย กี่เท่าก็ไปลุ้นกันเอาเองครับ แต่ว่าได้ชัวร์ๆไม่มากก็น้อยครับ หรือบางคนก็มีรายได้อื่นๆเข้ามาด้วย อย่างงานเสริม ค่านายหน้า ค่าจัดหา ค่าบริการต่างๆ ที่คุณไปรับจ็อบพิเศษ อยู่ดีๆ ก็อาจจะมีคนมาจ้างคุณให้ทำอะไรบางอย่าง โดยเสนอค่าตอบแทนอย่างงาม ก็มีโอกาสเช่นกันครับ แต่ก็ต้องตรวจสอบกันให้ดีก่อนรับงานใครนะครับ ระวังจะเป็นงานที่ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม ฉ้อโกง ไม่ถูกต้อง ควรระวังให้ดีครับ รวมไปถึงเงินก้อนที่อาจจะได้จากสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ อย่างเช่นการขายที่ขายทาง ขายบ้าน อสังหาต่างๆ ถ้าใครกำลังประกาศขายอยู่ มีโอกาสที่จะขายได้ในเร็วๆนี้ครับ รวมถึงคนที่เป็นนายหน้าอสังหาด้วยนะครับ ที่ไม่แน่ว่าอยู่ดีๆ ก็มีคนติดต่อมาขอดูทรัพย์ ต้องการจะซื้อ มีโอกาสรับทรัพย์ก้อนใหญ่ รวยกันไปเลยครับ ซึ่งรายได้หรือว่าเงินที่เพิ่มขึ้น จะเป็นโอกาสสำหรับคนที่มีรายได้อยู่แล้วนะครับ คนที่ยังทำงานอยู่ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำงาน เกษียณ ตกงาน ไม่มีรายได้ คำทำนายเหล่านี้อาจจะไม่เกิดกับคุณนะครับ ก็ไปลุ้นกับดวงโชคลาภอย่างเดียวแทนนะครับ ที่บอกแบบนี้ก็เพราะว่าผมเคยเห็นหลายคนมาคอมเมนต์ว่าไม่มีรายได้ ไม่ได้ทำงาน ไม่รู้ว่าเงินจะมาจากช่องทางไหน จึงจะยกเว้นคนกลุ่มนี้ไว้นะครับ ส่วนใครที่อยากได้เงินเยอะๆ ก็ต้องหาอะไรทำครับ คนเราต้องทำงาน ไม่งั้นชีวิตจะลำบาก อย่าว่าแต่บั้นปลายเลยครับ เอาวันนี้ให้รอดดีกว่า ขนาดคนขยันทำงานหนัก บางคนยังแทบเอาตัวไม่รอด ถ้าไม่มีรายได้ก็ไม่ต้องพูดถึงกันเลยครับ ก็ขอบอกว่าถ้าทำอะไรได้ ทำแล้วได้เงิน ก็ควรหาทำครับ ให้มีรายได้บ้าง ไม่มากก็น้อย ถ้ายังมีแรงทำงานอยู่ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะไม่ไหว เพราะดูขนาดเจ้าสัวหมื่นล้าน อายุจะแปดสิบแล้ว ก็ยังทำงานอยู่เลยครับ จะรีบเกษียณเร็วไปทำไม จริงไหมครับ ในเมื่อเรายังหาเงินได้อยู่ นอกเรื่องมาเยอะแล้ว เอาเป็นว่าสรุปคือดวงการเงินในช่วงเดือนส่งท้ายปี เป็นดวงที่โดดเด่นและดีมากๆครับ ส่งผลดีกับเจ้าของดวงชะตาทุกคนครับ ให้ได้เงินเยอะขึ้น มีรายได้เข้ามามากขึ้น มีเงินก้อนใหญ่ ก้อนเล็ก ทยอยเข้ามา การเงินไม่ติดขัด หมุนเงินคล่องตัว เหลือกินเหลือใช้ทีเดียวครับ ในเดือนนี้ ส่วนด้านรายจ่ายก็พุ่งแรงไม่แพ้กันครับ ต้องระวังเอาไว้ด้วย เดือนนี้จะมีเรื่องให้จ่ายเยอะตลอดทั้งเดือนครับ บทจะไม่มีเงิน แต่รายจ่ายมารอ ก็ต้องหามาจ่ายจนได้ แต่จะให้ดีกว่านั้น ได้เงินเยอะก็แบ่งเก็บแบ่งใช้ สำรองไว้ยามจำเป็น ถึงเวลาจะได้ไม่เดือดร้อนครับ ส่วนใครที่มีหนี้สินก็จะมีเงินก้อนมาใช้หนี้ได้ตามกำหนดครับ หรือใครดีหน่อย สามารถปิดจบได้ หมดหนี้หมดสินในปีนี้ ก็มีโอกาสทำได้เช่นกันครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ได้เงินได้ทอง ร่ำรวยกันทั่วหน้า ส่งท้ายปี หกแปด นี้ครับ ส่วนเรื่องต่อมาเป็นด้านการงานที่ปรับตัวดีขึ้นพอๆกับการเงินครับ เพราะทำงานมากจะได้เงินมาก ทำน้อยได้น้อย ยิ่งขยัน ยิ่งรวย งานคือเงิน งานดี เงินก็ดีตามไปด้วยครับ และเดือนนี้อะไรๆก็เป็นใจไปหมดครับ กิจการงานต่างๆ ล้วนราบรื่นเป็นไปด้วยดี ทำอะไรคล่องตัว ไม่ค่อยติดขัด ไปติดต่อเจรจาเรื่องต่างๆ สำเร็จราบรื่น เป็นไปตามที่หวังไว้ เรียกว่ามีโชคเรื่องงานดีเด่น คิดหวังสิ่งใด มักได้สมหวังทุกประการ ทั้งการงาน การค้า การลงทุน เป็นเดือนของความสำเร็จ สมหวัง เจริญก้าวหน้า ใครที่หวังเรื่องการโปรโมท เลื่อนขั้น ปรับเงินเดือนขึ้น คุณมีโอกาสแน่นอนครับ การงานกำลังเข้าสู่ช่วงมั่นคง ก้าวหน้าดีขึ้น การค้าการขายก็เจริญรุ่งเรืองดี มีโอกาสได้ขยับขยาย ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง ขยายให้มันใหญ่ขึ้นครับ อย่างเช่นมีหุ้นส่วน มีคนร่วมหุ้นลงทุนด้วย ขยายกิจการ ขยายสาขา ขยายร้าน เปิดร้านใหม่ เป็นจุดเริ่มต้นที่จะชัดเจนยิ่งขึ้นในปีหน้าที่จะถึงนี้ครับ เดือนนี้ดวงมีเกณฑ์เคลื่อนที่เดินทางไกลชัดเจนครับ เริ่มกันตั้งแต่ต้นเดือนธันวาทีเดียว ที่เริ่มออกเดินทางกันแล้ว บางคนก็ไปท่องเที่ยว บางคนก็เตรียมกลับบ้านต่างจังหวัด กลับไปเยี่ยมพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ช่วงเทศกาลต่างๆ และก็ปีใหม่ ก็จะมีการเดินทางสัญจรกันคึกคักเป็นพิเศษครับ บางคนกลับต่างจังหวัดในช่วงปีใหม่ แล้วกลับมาทำงานต่อ แต่บางคนอาจจะอยู่ยาว ตั้งใจกลับไปเลย ไปตั้งหลักที่บ้านที่ต่างจังหวัด จะยังไงก็ตามครับ ก็ขอให้เป็นสิ่งที่ดี เกิดความโชคดี สำเร็จ สมหวัง ตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการครับ และช่วงส่งท้ายปีนี้ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่าน ให้หาเวลาไปทำบุญส่งท้ายปีกันครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว การทำบุญทำทานก็ง่ายๆครับ เช่นตื่นแต่เช้าไปใส่บาตรในวันขึ้นปีใหม่ ไปถวายสังฆทาน ปล่อยชีวิตสัตว์ ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว หรือเจ้ากรรมนายเวร หรือใครจะสะดวกไปสวดมนต์ข้ามปี ก็เป็นสิริมงคลดีเช่นกันครับ ถือเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เปิดดวงรับสิ่งดีๆ ในวันขึ้นปีใหม่ ก็ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนครับ และก็ขอให้การเดินทางต่างๆในช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นไปอย่างราบรื่นแคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากอุปสรรคอันตรายใดๆเดินทางกันอย่างมีความสุขขากลับก็ขอให้กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพกันทุกคนครับ และอย่าลืมดื่มไม่ขับเมาแล้วก็อย่าขับรถครับ ส่วนใครที่ต้องขับรถเดินทางไกลๆก็ควรเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมครับพักผ่อนนอนหลับให้เต็มอิ่มจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุครับ และท้ายนี้เราก็ดูดวงกันมาจนหมดปีกันอีกแล้วนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะผ่านพ้นไป คำทำนายต่างๆในแต่ละคลิปที่ผ่านมามันอาจจะดีบ้างแย่บ้างไม่ถูกใจใครไปบ้างถ่ายไม่ตรงถ่ายไม่แม่นยังไงก็อย่าถือสาหาความผู้จัดทำและก็ทีมงานเลยนะครับเพราะเราตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่ ซึ่งคำทำนายทั้งหมดที่ผ่านมาจนถึงวันนี้หากเกิดความผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวและจะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในปีหน้า คำพยากรณ์ทั้งหลายที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันหากได้ล่วงเกินใครไปบ้างโปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน และท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยในสากลโลกจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนปราศจากอุปสรรคอันตรายใดๆทั้งปวง ขอจงประกอบแต่คุณงามความดี อยู่ในศีลในธรรมเป็นที่รักของมนุษย์สรรพสัตว์และเทวดาทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ